สวัสดีครับเราผู้เชิญทุกทุกท่าน วันนี้เราจะมาผจญภัยพิธีการกับคลิปสปอยในเรื่องเกิดมาทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วตอนที่ ยี่สิบสาม ตอนที่ ยี่สิบสี่ จบภาคแรก รับรองความมันรับประกันความสนุกอย่ามัวรอช้ากดไลค์กดดาวกดติดตามไปเราไปกินทุกอย่างที่ขวางหน้ากันเลย แล้ววิธีการเรียกภูตอันแสนง่ายดายก็แค่พูดว่าช่วยด้วยมาเล่นกันทีเอออะไรก็ได้พูดไปเถอะคือถ้าภูตสนใจในตัวพวกเธอเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ออกมาเองแหละอ๋อไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวภูตของพวกเธอเนี่ยก็ออกมาแต่ถ้าเกิดไม่เชื่อฟังเนี่ยเดี๋ยวครูจะทำให้มันเชื่อฟังเอง และคนแรกที่เริ่มเลยคือพ่อหนุ่มคนนี้ครับดูเหมือนจะอายุเยอะที่สุดในกลุ่มและ คือพอน้องแกอธิษฐานไปเนี่ยภูตระดับสูงไม่ออกมาครับออกมาแต่ภูตระดับต่ำครับออกมาเยอะมากเลยพี่ริบรูแกก็เลยใช้ skill ผู้ผิดแผกนะครับในการดูดกลืนเข้าไปแล้วก็รวบรวมใหม่ให้ออกมาเป็นภูตระดับสูงฮะพอจำลองออกมาเสร็จก็เอาไปใส่ในร่างของน้องแกครับแบบนี้พอเด็กน้อยแกโตไปเนี่ยก็จะมีความสามารถสินะเยี่ยมมากเลยมหาปราชญ์ เมื่อกี้ไม่เห็นภาพจะภูมิใจเลยนะแล้วค่ะและแล้วลูกศิษย์คนแรกแกก็รอดแล้วครับมีภูตระดับสูงอยู่ในร่างกายเรียบร้อยพี่ริมูรุแกจัดการให้เสด็จครับไม่ต้องห่วงนะฉันจะปกป้องลูกศิษย์ของฉันเองเอาละและคนต่อไปก็น้องหัวทองคนนี้พี่ริมูรุแกก็ทำแบบเดิมเป๊ะๆเลยครับซึ่งน้องแกก็ได้ธาตุว่างเปล่าอุ้ยโดนน้องจุ๊บด้วยเขินเลยแต่แหมดูเหมือนน้องหัวดำแกจะห่วงอาจารย์นิดๆนะครับเนี่ยและต่อไปไอ้หัวส้มแต่น้องแกยังไม่ทันได้อธิษฐานเลยครับภูตระดับสูงก็โผล่มาเองเลยและคนที่โผล่มาคือภูตแห่งแสงครับยินดีที่รู้จักนะถูกเลยครับไอ้น้องหัวส้มเนี่ยคือพี่แกเนี่ยเชิญภูตระดับสูงที่เป็นภูตธาตุแสงออกมาได้ครับและภูตแกก็ตกลงที่จะช่วยเจ้าหนูเคนยะนี่นะครับแล้วก็ดีกระดาใหญ่เลยเสร็จแล้วพี่แกก็พุ่งเข้ามาสถิตในร่างครับเอาง่ายขนาดนี้เลยเหรอส่วนน้องคนต่อไปก็ยังต้องใช้วิธีแบบเดิมครับได้ธาตุน้ำและลมคือน้องแกเนี่ยเหมือนจะกลัวครับแต่ไม่ใช่ครับหันมาบอกว่าหนูชอบอาจารย์นะคะเออฉันก็ชอบเธอเหมือนกันเดี๋ยวนะเอ๊ะนี่แกเป็นโลลิคอนเหรอคือพอน้องแกเริ่มอธิษฐานครับก็มีบางอย่างเริ่มสั่นไหวขึ้นแล้วมีภูตสุดสะบึมเอ้ยไม่ใช่แล้วมีภูตหัวสีดำที่โผล่ออกมาครับผมที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ภูตครับมหาปราชญ์บอกว่าเป็นร่างวิญญาณที่คล้ายคลึงกับภูตครับแม้แต่มหาปราชญ์เองก็ไม่สามารถวัดค่าพลังได้ครับดูเหมือนจะเก่งเกินแล้วอยู่ดีเจ๊แกก็พุ่งมาจูบริมูรุครับฮะพุ่งมาจูบเลยเหรอนี่รักแรกพบปะเนี่ยและดูเหมือนเวลโดราที่อยู่ในร่างกายของริมูรุนั้นจะมีปฏิกิริยาบางอย่างครับพอเจ๊จอมมารเห็นก็พยายามจะเข้ามาขวางครับพยายามจะบอกว่าไอ้เนี่ยมันอันตรายนะตัวนี้มันอันตรายตัวไม่ทันแล้วครับผมอาเจ๊ภูตวิญญาณเนี่ยก็เข้ามาสิงสถิตในร่างน้องเรียบร้อยแล้วฮะริมูรุก็เลยสแกนดูครับแต่ดูรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่นาปกติดีนี่คือและอาเจ๊จอมมารเนี่ยก็พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่แค่ริมูรุครับผมเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องฮะเออช่างมันเถอะแต่ยังไงก็ตามผลลัพธ์เนี่ยก็ออกมาดีสินะและแล้วเด็กๆทุกคนเนี่ยก็ปลอดภัยครับตอนนี้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีภูตระดับสูงเนี่ยสถิตอยู่ในร่างเรียบร้อยแล้วครับคือเด็กๆทุกคนเนี่ยขอบคุณนะเจ๊จอมมารแกนั่นแหละครับวันนี้ลืมชื่อเจ๊แกไปแล้วนะเจ๊แกชื่ออะไรนะเออช่างมันเถอะแต่เจ๊แกคงเขินนะครับผม คือหลังจากนี้เนี่ยพี่ริมรูแกก็สร้างโกเลมตัวใหม่ให้อาเจ๊จอมมารแกนะครับผมก็เลยกลับมาคุยกับ Grandmaster ครับเรื่องที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีทั้งสองคนเนี่ยก็มาปรึกษาแล้วคุยกันเรื่องที่ว่าจะให้เด็กๆเนี่ยเรียนอยู่ที่นี่ไปก่อนเพื่อที่อนาคตเนี่ยจะได้เป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเองแต่ว่าพี่ริมรูแกก็ไม่ได้บอกวิธีกับ Grandmaster นะครับว่าทำยังไงเด็กๆถึงสามารถควบคุมพลังได้โอ้ยแต่ไม่อยากให้ถามเซาซีครับพี่แกก็เลยเอาแค่ปิดปากออกมาให้ครับเป็นมังงะกองโตแบบเบ้อเริ่มเลยนี่ตอนอยู่โลกนู้นพี่แกอ่านไปกี่เล่มวะเนี่ย แม้เกิดเรื่องขึ้นมากมายจริงๆนะเนี่ยทั้งเรื่องที่ได้เจอกับมังกรเวลโดราได้ควบคุมเหล่ากอบลินและได้จัดการกับหมาป่าอีกทั้งจะเป็นคนตั้งชื่อและสร้างอาณาจักรแห่งใหม่ขึ้นมาได้เจอกับคุณชิสุผู้กล้าแห่งเพลิงและได้ปลดปล่อยคุณชิสุออกจากคำสาปที่มีมานานได้เจอกับเผ่าโอเกอร์ที่ใกล้จะสาบสูญต่อสู้และนำมาเป็นพรรคพวกเจอกับคนปัญญาอ่อนอย่างกาบิรุเจอกับออกลอร์ดและเจอกับอาเจเทรนี่ท้ายสุดก็จัดการกับออกลอร์ดได้และนำเหล่าออกมาเป็นพวกสร้างบริพิตรมาแห่งป่าจูราและเจอกับจอมมารมิลินได้ต่อสู้กับคาริบดิสและท้ายที่สุดก็ได้สานฝันของคุณชิสุให้เป็นจริงเรื่องปัญหาค้างคาใจฉันก็เคลียร์ให้เกือบหมดแล้วแบบนี้ดีแล้วสินะคุณชิสุ
ありがとう、スライムさん。
ตัดมาที่พี่หัวดำใครวะเนี่ยแต่ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นตัวเอกในอนาคตคือพี่แกกำลังบ่นนะครับว่านานๆทีว่าจะถูกเรียกไปแต่ว่าถูกผู้รับใช้ในชิงตัดหน้าไปซะก่อนท่านเนี่ยจะต้องชี้นำความจริงของโลกใบนี้ให้กับผมอย่างแน่นอนคือพี่แกพูดกับลูกแก้วครับซึ่งในลูกแก้วก็เป็นรูปมิริมารุนะฮะเมื่อเวลาผ่านมาเนิ่นนานก็ถึงเวลาแล้วที่ริมารุแกนั้นจะต้องกลับเมืองเด็กๆก็ต้องเศร้าเสียใจเป็นเรื่องปกตินะครับ ก่อนจะไปน้องหัวดำมันทำใจไม่ได้วิ่งมากอดซะหน่อยละกันแต่ไม่ใช่คนเดียวครับเด็กๆทุกคนเนี่ยก็รักริมูรุเหมือนกันหมดเลยครับทุกคนก็เลยโผล่เข้ามากอดพี่แกหมดเลยก่อนไปริมูรุพี่แกก็เลยฝากหน้ากากคุณชิสุไว้ที่น้องเกครับซึ่งทุกคนก็ได้ของขวัญคนละชิ้นครับนั่นคือชุดใหม่นั่นเองเอาล่ะหลังจากนี้ก็ตั้งใจเรียนด้วยล่ะถึงแม้การจากลาจะเจ็บปวดแต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่เจอกันตลอดไปอะนะเด็กๆทุกคนก็ไม่ได้ผูกพันแค่กับริมูรุหรอกครับทุกคนก็รักรังกาด้วยเช่นเดียวกัน
元気でな。
คือรังกาแกก็สงสัยหรอกครับว่าหน้ากากน่ะมันสำคัญมากทำไมถึงยกให้เด็กคนนั้นไปเออฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรอกแต่ว่าฉันน่ะรู้สึกว่าควรยกให้โคลเอไปอะนะคือระหว่างที่พี่แกกำลังชมวิวอยู่นั้นก็มีอาเจ๊คนหนึ่งกำลังแอบดูพี่ริมารุแกอยู่อะนะเอาล่ะรังกาเรากลับเมืองของพวกเรากันเถอะทุกคนกำลังรออยู่ท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญอันสว่างไสวมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งปากในกระบอกไม่ให้อภัยส่วนมือก็ละเลงเฮลบูบอยเล่นอยู่ที่พื้นหากแต่ไม่ใช่ครับนั่นคือวงแหวนอัญเชิญอะไรบางอย่าง แม้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอัญเชิญแค่ออกมาคือคุณใช่หรือเปล่าใช่แล้วครับคนที่โผล่มาคือพ่อหนุ่มปริศนาตอนท้ายเรื่องมาพาที่แล้วเด็กหนุ่มได้พูดความปรารถนาออกมาพร้อมกับน้ำตาเอ๊แต่จังหวะที่ยืนขึ้นนี่เอ๊ะมันไม่ใช่เด็กผู้ชายนี่นะเอานี่มันเด็กผู้หญิงละขอร้องล่ะเพื่อให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงไม่ใช่แลกด้วยวิญญาณฉันก็ยอมคือพี่หัวดำแถบแดงแกกำลังจะฟังความปรารถนานะครับแต่น้องแกดูเหมือนจะไม่ไหวครับก็เลยสลบไปก่อนแม่แม้ทำสัญญาสำเร็จความรู้สึกของคุณนี่มันช่างอร่อยทีเดียวดังนั้นจะ service ให้เป็นพิเศษกันละกันแต่ว่าค่าตอบแทนนี้เนี่ยอยู่ได้ประมาณสามวันเท่านั้นเองในส่วนที่ขาดเหลือเนี่ยขอทดแทนด้วยเหยื่อของคุณก็แล้วกันพูดเสร็จพี่แกก็หัวเราะเหมือนตัวร้ายและแล้วร่างของน้องแกกับศพที่อยู่ข้างก็หายไปตัดฉากมาตอนอดีตเมื่อนานมาแล้วของคุณชิสุคือน้องชิสุแกเนี่ยได้รับ quest มาให้ปราบปีศาจที่คืนชีพและเมืองที่น้องแกเดินทางมาถึงนั่นคือเมืองฟิลวูดน้องแกก็ได้รับการต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยครับพอเข้ามาสู่ห้องโถงในปราสาทดูเหมือนน้องแกจะดังมากครับนักผจญภัยที่อยู่นี้ก็ตกใจและตื่นเต้นกันหมดเลยที่ได้เจอน้องแกหนึ่งในนักผจญภัยทั้งหลายเนี่ยก็มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าคูก้าดูเหมือนจะเป็นคนรู้จักของน้องแกครับซึ่งพี่แกก็รับ quest เนี่ยมาเหมือนกับนักผจญภัยคนอื่นนั่นแหละก็คุยกันสัพเพเหระไปเรื่อยครับท้ายสุดก็คิดว่าเอ้ยการมาครั้งนี้จะคุ้มไหมนะ เพราะว่ามือดีทำ quest เนี่ยนะตายไปหลายคนแล้วแต่คุยกันยังไม่ทันเสร็จดีครับก็มีลุงแกโผล่มาขัดจังหวะซะก่อน เอาล่ะนักผจญภัย <coughs> เอาล่ะนักผจญภัยทั้งหลายมีข่าวร้ายจะมาบอกตอนนี้วีรชนของพวกเราได้เสียชีวิตลงไปแล้วถึงสองคนคือลุงแกก็พูดถึงเอกสารเมื่อร้อยปีก่อนที่พูดถึงอัศวินเออร์เดสที่ปิดผนึกปีศาจตอนนั้นเอาไว้แต่ก็ไม่ได้เขียนว่าปิดผนึกยังไงจะบ้าแล้วข้อมูลศัตรูมีแค่นี้จะให้พวกเราไปตายหรือยังไงคือลุงแกเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยหรอกครับข้อมูลปีศาจมีแค่นี้จะไปสู้หรือจะไปฆ่าตัวตายกันแน่คือน้องชิสุแกก็เห็นด้วยนะครับแต่พอลุงแกจะออกเนี่ยก็ไม่ให้ออกครับลุงแกก็อธิบายต่อครับว่าเราน่ะรู้เป้าหมายของปีศาจตนนั้นคือใต้ปราสาทแห่งนี้นะครับมันก็มีศพอยู่ซึ่งมันก็คือร่างกายเนื้อของปีศาจตนนั้นนะครับปีศาจตนนั้นเนี่ยก็เลยต้องการที่จะร่างกายกลับคืนเพื่อคืนชีพอย่างสมบูรณ์นั่นเองซึ่งน้องชิสุแกก็มีคำถามนะครับผมจากที่น้องแกเนี่ยวิเคราะห์คือไอปีศาจตัวนี้นะมาเอาชนะวีรบุรุษได้ทั้งสองคนเกรงว่าจะเคยดูแล้วในปีศาจตัวนี้อาจจะพอเห็นเทียบเท่ากับปีศาจชั้นสูงหรือ Archdemon เลยทีเดียวและไอปีศาจตัวนี้มันมีชื่อหรือเปล่าคือมันก็ไม่มีนะครับไม่เคยมีบันทึกเกี่ยวกับการรายงานชื่อของปีศาจตัวนี้มาก่อนเลยและน้องแกก็เดาออกครับว่าลุงแกต้องการอะไรคือลุงแกต้องการจะยื้อให้นักผจญภัยทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อรอให้ปีศาจมานั่นเองครับและแน่นอนครับลุงแกที่อยู่หน้าประตูก็ไม่ยอมหรอกครับแต่ว่าพอไม่ยอมเสร็จก็โดนเชือดทิ้งซะเลยหากแต่ไม่ใช่ครับดูให้ดีก่อน สิ่งที่ออกมานั่นคือปีศาจชั้นต่ำครับเหล่าทหารก็ร่ายเวทเพื่อกำจัดและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนถูกกักตัวไว้ที่นี่ทีนี้ทุกคนก็แตกตื่นเลยครับว่าว่าใครในนี้จะเป็นคนที่โดนสิงก็เป็นได้แต่ถ้าว่าขณะให้น้องแกกำลังคิดหนักอยู่นั้น ชายที่อยู่ตรงหน้านั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่มีฝีมือครับถึงแม้จะดูเหมือนนักเวทแต่กลับไม่มีช่องโหว่ใดๆมีปีศาจอยู่ที่นี่เหรอคุณตั้งใจให้พวกเราเกิดความเกรงกลัวจนไม่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ใช่หรือเปล่าเฮ้ยแกน่ะหมายความว่ายังไงโอ้ยมันก็ไม่ยังไงหรอกแค่ดูเหมือนว่าการร้องขอมันสำเร็จง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะเลยคือพี่หัวดำแกก็จับออกหมดแล้วครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันคือการแสดงทั้งหมดมันน่าแปลกใจจริงๆ quest กำจัดปีศาจที่ฟื้นคืนชีพแต่ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าให้ฆ่าได้แค่เพียงปีศาจก็เลยคิดว่าจะมีแค่ผมคนเดียวก็คงพอละมั้งภารกิจนี้คือน้องชิสุแกก็เลยออกมาขวางครับไม่คิดว่าไอ้หัวดำเนี่ยจะฆ่าทุกคนเพื่อให้ปีศาจนั้นออกมาและใช่ครับถูกต้องแล้วล่ะอย่างนี้เองสินะฉันมีชื่อว่าชิสุแล้วนายล่ะชื่อว่าอะไรเรียกกระผมว่าสีดำนี่คือฉายาที่คนสนิทในอดีตตั้งให้ผมอันที่จริงแปลออกมาเป็นภาษาไทยว่าสีดำซึ่งมันไม่เท่ครับในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าคุโระครับซึ่งแม่งเท่กว่าเยอะแม้แม้งั้นเริ่มจากคุณก่อนก็แล้วกัน แน่นอนครับเปลวไฟไม่มีผลกับน้องชิสุอยู่แล้วครับแพ้ดูเหมือนจะยุ่งยากไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะได้เป็นเพื่อนคุณเอง เฮ้ยนายน่ะเป็นใครกันแน่อะไรกันคนที่กำลังจะตายน่ะไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะครับ จะว่าไปผมจะเป็นใครนะมันไม่เกี่ยวกับคุณนี่นาไม่เกี่ยวข้องอะไรเนี่ยมันก็จริงอยู่หรอกแต่ว่าปล่อยให้นายไปไม่สนใจนะมันอันตรายเกินไป โดนไปเต็มๆแต่ไม่เป็นอะไรครับบังด้วยปีกทันทำได้สวยมากเลยครับคิดไม่ถึงว่ามีเพียงแค่มนุษย์จะสามารถใช้พลังของอิฟริตได้ขนาดนี้อะไรกันโดนไปขนาดนั้นยังไม่บาดเจ็บอีกอย่างนั้นเหรอผิดแล้วล่ะครับขอแก้ข่าวนิดนึงไม่ใช่ว่าไร้ร่องรอยหรือไม่บาดเจ็บนะฮะจริงๆก็รู้สึกเจ็บอยู่นิดหน่อยอะเอาล่ะได้เวลาจบเรื่องนี้กันดีกว่า อุ้ยแขนขาดไปข้างหนึ่งบ้านะเป็นไปได้ยังไงกันดูเหมือนหน้ากากน่าจะข้ามเวลามาอย่างยาวนานสินะครับน่าสนใจจริงๆพูดเสร็จพี่แกก็หายตัวไปเลยครับ แม้ทุกคนจะดีใจแต่แท้จริงแล้วเนี่ยน้องแกก็รู้ลึกในใจครับว่าโชคดีที่อีกฝ่ายนั้นถอยไปก่อนอีกฝ่ายนั้นทางจะเก่งมากและน้องแกก็นึกถึงเรื่องที่หัวดำแกพูดครับเรื่องที่จะทำเรื่องร้องขอให้สำเร็จนั้นมันจะง่ายได้เอ๊ะจะมีใครกันนั้นที่แข็งแกร่งพอจะควบคุมปีศาจตัวนั้นได้ในเวลาต่อมาน้องแกก็ขอนั่งตากแดดยามเย็นซะหน่อยอ๋อแสงสวยจังเลยและน้องแกก็นึกถึงเรื่องที่จอมมารเลออนเคยพูดไว้ครับคือเรื่องปีศาจได้เรียกตัวเองว่าต้นกำเนิดคือปีศาจเหล่านั้นน่ะมันเป็นปีศาจนอกรีตและก็เป็นตัวปัญหาเอามากๆเลยล่ะใช้สีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองต้นกำเนิดของสีแดงก็คือรูทสีขาวก็คือบลองสีดำคือนัวเฮ้ยตัวปีศาจเป้งๆขนาดนั้นจะมาอยู่ที่ได้ยังไงกันนั่งชมวิวสักพักก็มีองครักษ์มาเชิญตัวบอกว่าราชาเป็นคนเรียกระหว่างเดินในองครักษ์นั่นก็อวยไม่หยุดเลยครับน้องเกก็ถ่อมตัวไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ปีศาจนั่นมันแข็งแกร่งเกินไปด้วยซ้ำและดูเหมือนทางที่องครักษ์จะนำทางมาน่าจะเป็นทางไปชั้นใต้ดินครับแต่แปลกมากเลยตอนที่อยู่ห้องโถงในองครักษ์คนนี้ก็ไม่อยู่นะและรู้ได้ยังไงว่าฉันสู้กับปีศาจมาเปิดประตูเข้าไปก็เจอรัฐมนตรีกับราชานั่งหน้าสลอนอยู่ แม่ต้องยินดีต้อนรับท่านชีสู่ด้วยนะครับในฐานะกษัตริย์และต้องขอบคุณมากๆที่มาเยือนประเทศแห่งนี้และเราก็ได้รู้ครับว่าไอ้สามตัวนี้มันสมรู้ร่วมคิดกันซึ่งไอ้หัวทองหรือไอ้องครักษ์คนกลางเนี่ยมันชื่อว่าออเตสหรือว่าอัศวินในหนังสือนั่นแหละซึ่งในหนังสือเนี่ยมันโกหกทั้งเพครับเออเตสเนี่ยไม่ได้ผนึกมารไว้ครับแต่ว่าตนเองนั่นแหละคือมารอีกทั้งไอเออเตสเนี่ยก็เป็นราชาของที่แห่งนี้ด้วยรวบรวมเหล่านักผจญภัยที่มีชื่อเสียงฆ่าและส่งให้เผ่ามารแบบนี้สินะถึงแข็งแกร่งขึ้นอาณาจักรพิววูดแห่งนี้คืออาณาจักรที่โดนครอบงำโดยมารและก็มีพระราชาทำงานให้กับเผ่ามารอีกโอ้โหชีวิตและดูเหมือนในเออร์เตสเนี่ยสนใจหน้ากากของน้องชิสุแกนะครับ โอ้ยคิดว่าสภาพที่เพิ่งต่อสู้มายังไม่ฟื้นฟูดีจะมาชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอคือน้องแกก็ไม่มีทางเลือกครับสงสัยต้องบวกเปิดก่อนซะแล้ว และแน่นอนครับเป็นคนที่ฆ่าวีรบุรุษทั้งสองคนก่อนอันนี้ก็คือเออร์เตสนี่แหละและพี่แกก็พรามเรื่องระดับของปีศาจครับซึ่งพี่แกก็อวดอ้างว่าตัวเองนั่นคือมารระดับสูงในตำนานอาร์คเดมอน และพี่แกก็พูดพร่ำตามภาษาตัวร้ายพูดไม่หยุดเลยเฮ้ยอะไรกันถึงถูกเรียกว่าวีรชนนะมีพลังแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ คือถึงแม้พลังเวทน้องแกจะไม่เหลือเลยครับแต่การที่น้องแกปลดปล่อยเอฟฟีดออกมาจากการอาร์คเดมอนได้ซึ่งขณะที่น้องแกกำลังจะถอดหน้ากากออกมานั้นแหมช่างน่าเสียใจจริงๆนะครับเนี่ยคนที่มอบความเจ็บปวดให้กับผมได้กลับถูกพวกกระจอกพันนี้ฆ่าลงใช่แล้วครับแต่คนที่โผล่มาคือพี่หัวดำนั่นเองคือพี่แกก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับพี่แกก็เอาหัวอัศวินมาฝากด้วยนี่เอาไปเลยโอ้โหถือเป็นเงาะแต่เราก็ได้เห็นครับอัศวินพวกนี้นะมันก็ปีศาจเหมือนกันโอ้ยก็แค่ร่างกาฝากของปีศาจชั้นต่ำนี่ก็เรียกเป็นอัศวินแล้วเหรอเนี่ยมาตรฐานความแข็งแกร่งของโลกนี้เนี่ยมันต่ำเกินไปจริงๆคือไอ้สองตัวนี้ก็พลามไม่ทันเสร็จครับพี่หัวดำก็เปิดก่อนเลยเก็บไปแล้วหนึ่งคนและนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมตัวร้ายถึงต้องหยุดพลามเยอะๆไม่งั้นจะตายโง่ๆอย่างนี้แหละไอ้ตัวประกอบ <laughs> แค่ชนะหุ่นเชิดของฉันได้นี่แกคิดว่าจะเอาชนะอาร์คเดมอนอย่างฉันได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ยไอ้นี่ก็พูดมากเหมือนกันเลยเนี่ยบริวารของไอ้สีแดงเนี่ยจะอวดตัวมากเกินไปแล้วนะแม้แต่ที่ต่ำที่สูงก็ดูไม่ออกอย่างนั้นเหรอเนี่ยคนที่ขายหน้าที่เป็นจุดอ่อนของเผ่ามารอย่างนายเนี่ยก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วเหรอนะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวทำให้หายไปทั้งวิญญาณเลยแหละและแล้วพวกปีศาจที่บัวพันอยู่ในอาณาจักรของฟิลวูดก็ถูกกำจัดไปจนหมดเหลือไว้แต่เพียงบันทึกว่ากษัตริย์รวมทั้งรัฐมนตรีถูกปีศาจที่ชื่อว่าสีดำฆ่าตายที่จริงชื่อว่าคุโระแหละมันเท่ดีและปีศาจคุโระนั้นก็แพ้กับคุณชิสุคือแท้จริงแล้วไม่ใช่ครับพี่คุโระแกเนี่ยแค่ไว้ชีวิตคุณชิสุไว้เท่านั้นเองและก็ไม่มีใครรู้ครับว่าไอ้หัวดำที่ชื่อว่าคุโระที่เป็นปีศาจเนี่ยเขามาจากไหนกันนะและแล้วเวลาก็ผ่านมาจนปัจจุบันครับตอนที่พี่คุโระแกกำลังดูลูกแก้วและดูริมุรุและคลั่งรักอยู่ริมุรุกับคุโระนั้นจะได้พบเจอกันตามชะตากำหนดด้วยการเฝ้ามองอย่างเล่นลับและการกระทำอยู่ฝ่ายเดียวหลังจากนั้นคุโระจะถูกริมุรุอัญเชิญมาและมอบชื่อให้ว้าคลิปนี้จบลงซะแล้วแต่ไม่ต้องเสียใจไปกดไลค์กดดาวกดติดตามเอาไว้เมื่อตอนใหม่มามันจะแจ้งเตือนคุณปุ๊บเลยเอ๊ะหรือว่าผมจะ spoil จบไปแล้ววะก็สามารถเข้ามาดูตอนอื่นๆได้ที่ช่อง Kledr นะจ๊ะมีสปอยอนิเมะมากมายหลายเรื่องแต่ละเรื่องสนุกทั้งนั้นเลยขายของประมาณนี้หน่อยกันละกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
คิดถึงแต่เธอแทบทนไม่ไหว
หยิบกระเป๋าแล้ววิ่งออกไปในวันที่ฝนเริ่มตกพลำพลำมีแค่เธอกับฉันเท่านั้นที่อยากให้วันนี้กลายเป็นวันจันทร์